ได้อะไรมาคะ
ข้าวเหนียว กับรถ
โอเคมาแม่แกะให้ ไหนแม่ถ่ายรูปข้าวเหนียวหน่อย อ่ะพี่อิมถือไว้ แม่กินนะงั้นน่ะ
ฮะ
ให้แม่กินไหม อ่ะพี่อิมกินนะ
ตอน
อ่ะร้อนอ่ะมาเดี๋ยวแม่เป่าให้
เรียมาข้าวเหนียวมาให้น้องน้องด้วยนะ เนี่ยพ่อจะตูดใหญ่หมูเนี่ย
หมูด้วยค่ะ หมูด้วย หมู หมู เชื่อเชื่อ
เอามา
ชาจะจริงจัง ได้ค่ะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวให้น้อง กินกินก่อนกินก่อนค่อย้เลือก
โอ ยคนไม่สบายของแม่
ดูเอาเลือกเอาตูดให้เอาตักไม่เอาเอาทั้งตูดเอาทั้ง
โอ้ยคนไม่สบายของแม่
พี่เอ็มรถพ่อมาชายรถพี่เอ็มรถพ่อลากรถมาลากรถ
พ่อมาลูก
จัง สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ จะโป๊กกวี
วิ่งหนีอะไรดอกวิ่งหนีทิ้งของอย่างนั้นโอ้คนอะไรดอก
อ้าวก็มันตรงที่ไกลๆห้อง
โอ้จะว่ามองไกลๆไม่เห็นเนี่ยพูดอะไรแล้วกลับกัน
ไปเลยบ๊ายบาย
อ่ะพี่มากินเอาข้าวด้วยอ่ะเอามา อยากกินกับหมูเอาข้าวด้วย ไหนแหลมนะ
นู่นอาปุ้ยเรียกลูก
นู่นเอาปุ๋ยเรียกนู่นสวัสดีค่ะยังไปหาปุ๋ยมาใส่เท้านะ
จะขับรถ
ขับรถไปหาปุ๋ยดิ ใส่เท้าด้วยใส่เท้าด้วยผิดข้าง นี่ อุ้ย นี่นี่อันนี้นี่ นี่นี่
บ๊ายบาย
มาจะเยี่ยมไหน
บ๊ายบาย
เยี่ยมตา
เจ็บคอแล้วลูกไม่ต้องกินแล้วไป
นี่
นะพี่เอ็มมา
กินตูดไก่ <laughs> โอ้น้องเอมกินตูดไก่ อ่ะน้องเอมกินตูดไก่แล้วลูก กินข้าวเหนียว ยุงเลือดอะไรกัดข้างแก้ม
พี่เห็นนี่ไม่ใช่ยงหรอกเห็นเท้าเนี่ย ขึ้นสองตุ่มตรงนี้เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย <laughs>
พี่เอ็มอย่าเพิ่งไปใกล้
จะไปหาพ่อ
โอ้ดูคนไข่นี่นะคือ
ปากอมชมพูเลย
ไข่แต่เช้าละ อ๋อ
พ่อ ออกหม้อแล้วลูกเกือบจะเป็นพ่อแล้ว
ไข่อยู่แต่ในเอวเธอทีนี้ หายดื้อไปวันหนึ่ง